ไอ้ฟ้อนเป็นหมู่กันแน่ไอ้สอง ฟ้อนเป็นหมู่กันแน่ ปั๊ม ไหนล่ะซ่องให้เขาเจ้ล่ะ
จะสาวมาหัน
จะหอมแก้ม
สวยครับคุณรัตนานะครับ เจ้าบ่าวนี่อ่านว่าจากไหนน้องนิโคลิน ยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ผมช้างตนคนบ้านป่านะครับ ขอรับผิดชอบแต่ผู้เดียวนะครับใจเย็นนิดหนึ่งนะครับ
ประจักษ์พยานครับ
ค่ะ
ลูกเขยนะครับว่าดูแลคุณพ่อด้วยนะ
Minute.
เอาอีกทีนึง
Okay, one time again.
เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องเจ้ามันหน่อยโพดเอาอีกทีนึง เอาอีกทีนึง โอ้ ดูภาพเป็นความรักนะครับ
Again, please.
โอ้ ขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยครับ
Okay.
ครับผมจะ